สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้พาอ้วนกับคุณแม่มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะนี่ค่ะ สระน้ำบ้านหนองบัวของเรานะคะ สระใหญ่นะคะ ตรงนี้ เราไม่ได้พามาลงสระนะคะ เราพามา ทุ่งนานะคะ ลมแรงค่ะ ลงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะ พาอ้วนวิ่งเตลิดนะคะ กำลังปรึกษากันนะคะ ว่าเราจะไปทางไหน นี่ก็ทุ่งนาค่ะฝั่งนี้นะคะ อันนี้มาถ่ายงานด้วยนะคะ มาถ่ายคลิปนะคะ ส่งทางโครงการของเรานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทุกวันนะคะ ต้องส่งทุกวันค่ะ ลมก็แรงนะคะ นี่ลมโหยสุดๆเลยค่ะ ลม <laughs> ลมแรงมากเลยนะคะ ดูท่าทางแล้วช้างเราจะไม่อยู่นะคะ กลัวเตลิดนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปทางทุ่งนานะคะวันนี้
อาสอน
พุงใหญ่จังเลยพุงจะแตกแล้วเนี่ย
ไหน
ลูกชายเรานะคะพุงจะแตกแล้วนะคะ
ไม่ใช
อ้วน่เกินนะคะเนี่ย
อ้วน อ้วนขึ้นไม่ได้นะอ้วน เนาะ อ้วน เนาะ
เดี๋ยวเราจะเดิน ตามกันไปนะคะ <laughs> เดินลงทุ่งนะคะ เดินลงทุ่งนาของเรานะคะเนี่ย วันนี้เห็ดหอมไม่ได้มานะคะ เห็ดหอมอยู่บ้านค่ะ ไปเลยค่ะ เดินลง นี่นะคะ ลงมาแล้วค่ะ ลงทุ่งแล้วค่ะเรา ลงทุ่งแล้ว <laughs> เดินออกกำลังกายนะคะ ช้างก็ได้ออกกำลังกาย คนก็ได้ออกกำลังกายนะคะ ไอสุนัขตัวดำๆสีดำนี้ก็สุนัขที่บ้านเหมือนกันนะคะ ชื่อกล้วยค่ะ ของชอบเห็ดหอมเลย โอ้ย ของชอบบุญเหลือเลยนะคะเนี่ย เราจะเดินไปทางนู้นนะคะ ไกลเลยนะคะ เดี๋ยวจนกว่าจะได้มุมนะคะ ที่เราจะถ่ายคลิปส่งทางโครงการของเราทุกวันนะคะ ถ้าถือกล้องไปอย่างนี้คงไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะตัดคลิปไปตรงที่ จุดที่เราจะถ่ายกันแล้วกันนะคะ มันสั่นนะคะ เดี๋ยวตัดคลิปไปทางนู้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ถึงที่ที่เราจะถ่ายคลิป เห็นไหมคะ เห็นควานไหม ถ่ายคลิปอยู่ไหมคะ แม่ควานอยู่ห่างๆนะคะ ไม่ได้เข้าไปใกล้นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะเดินเข้าไปหาอยู่นะคะ แต่เรามาคนละทางนะคะ ช้างมาอีกทางหนึ่ง คนก็เดินอีกทางหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันแฉะค่ะ เดี๋ยวแม่ควานจะเดินไปใกล้ๆอยู่นะคะ อันนี้ก็ถ่ายไกลๆให้ดูก่อนเนาะ เป็นสระบัวนะคะ ตรงนี้คนละสระกับเมื่อกี้นะคะ นี่อยู่กลางทุ่งนาเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะตัดไปตรงใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ <laughs> เข้ามาใกล้แล้วนะคะ โอ้ย กว่าจะเดินมาได้ดูอ้วน แม่ควานกลัวมากเลยนะคะ เวลาอ้วนนั่งท่านี้แม่ควานกลัวพุงอ้วนจะแตกนะคะ <laughs> แต่ความเป็นจริงแล้วไม่แตกค่ะ เราแค่เสียวเนาะ เพราะว่าพุงเหมือนอึ่งอ่างเลยนะคะ และฉายาของอ้วนอีกฉายาหนึ่งก็คือเจ้ารถถังนั่นเองนะคะ นี่หุ่นเหมือนรถถังเลยนะคะ เขาไม่หันหน้ามาหาเรานะคะ เราก็ถ่ายทางนี้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไปถ่ายทางนู้นมันจะย้อนแสงนะคะ ก็ต้องถ่ายทางนี้นะคะ ดูอ้วน พามาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ กลางทุ่งนาของเรานะคะ คันอีกแล้ว คันไม่เลือกที่อีกแล้ว ถูแม่อีกแล้วนะคะ ถูดากแม่นะคะ อันนี้หญ้าตรงนี้เขากินได้นะคะ แต่เขายังไม่กินนะคะ น่าจะยังไม่กิน แต่เขากินได้นะคะ เดี๋ยวเราก็รอดูกันต่อนะคะ ว่าเขาจะกินไหม ลมก็แรงนะคะเนี่ย โอ้ย แรงมาก <laughs> ดูหมาก็วนไปวนมานะคะ แม่วงเดือนก็ระแวงนะคะ ระแวงสุนัขนะคะ สุนัขที่มากับเรานั่นแหละค่ะ ไล่ยังไงมันก็ไม่ไปนะคะ มันมาตามแล้วดูอ้วน อ้วนขาทำอะไรครับลูก โอ้ยนั่งแล้วค่ะ นอนแล้ว นอนบนหญ้านะคะ คงจะเย็นสบายเนาะ <laughs> นานๆจะออกมาที ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่แต่ในคอกช้างนะคะ ก็เราออกมาทุกวัน เพราะว่าโครงการของเราเราต้องถ่ายคลิปส่งทุกวันนะคะ ใครที่ติดตามเรามาตั้งแต่แรกเนาะ จะรู้ค่ะว่าเราทำงานอะไรเกี่ยวกับอะไร การที่คอมเมนต์แล้วแม่ควานไม่ได้ตอบ อาจจะเป็นเพราะแม่ควานเนี่ยอ่านไม่ทั่วถึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ เราไม่เคยปิดบังนะคะว่าเราทำงานอะไร แล้วแม่ควานเนี่ยก็อ่านดูแล้วเนาะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเราชอบปิดบังว่าทำงานอะไร พาแม่วงเดือนกับอ้วนเนี่ยมาทำงานหนักเกินหรือเปล่า เขาถึงผอมนะคะ นี่แหละค่ะการทำงานของเขานะคะ อันนี้แม่ควานอยากจะบอกนะคะ สำหรับ FC ท่านไหนที่ยังไม่ทราบนะคะ การทำงานนี่นะคะ นี่คือการทำงานของเรานะคะ ทางโครงการของเราทำงานกันแบบนี้แหละค่ะ <laughs> FC คิดว่าหนักไหมคะเนี่ย หนักมากเลยเนาะ น่าสงสารอ้วนจังเลย ทำงานหนักมากเลยครับ นี่ นี่นะคะ <laughs> อันนี้แม่ควานไม่ได้เคืองนะคะ แม่ควานขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่มีให้กับช่องของเราตลอดมานะคะ ช่องของเรานี่ซาบซึ้งมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่ให้คะแนนอ้วนกับคุณแม่วงเดือนนะคะ ตอนนี้แม่ควานก็กล้วยเราก็ให้กินทุกวันนะคะ เจ้าของช้างก็ให้กินด้วย เราก็ให้กินด้วยนะคะ บางครั้งการที่เราให้ช้างกินแล้วเราไม่ได้ถ่ายก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ให้เขากินนะคะ ตอนนี้คุณแม่วงเดือนอุดมสมบูรณ์ขึ้นเล็กน้อยนะคะ ไม่ใช่เยอะค่ะ คือขี้มูลช้างของเขานะคะ ก็สมบูรณ์ขึ้นนะคะ จากแต่ก่อนนี้มูลช้างจะเล็กนิดเดียวตอนนี้ก็เริ่มสมบูรณ์แล้วค่ะ การที่จะให้เขาอ้วนมันต้องใช้เวลานะคะ ขอให้ FC ทุกท่านเข้าใจนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เราก็ได้อาหารเสริมมาแล้วเนาะ ก็เมื่อเช้านี้ก็ให้กินแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ บางช่วงเวลาเราก็ยุ่งค่ะ <laughs> เราจะคือไม่ได้มีเวลาจะมาถ่ายตลอดเวลานะคะ อันนี้ให้ FC ได้เข้าใจนะคะ เรารักช้างเหมือนกันค่ะ คนเลี้ยงช้างเขาก็รักช้างนะคะ ไม่มีคนเลี้ยงช้างคนไหนที่จะอยากให้ช้างที่ตัวเองเลี้ยงผอมนะคะ เขามีแต่จะอยากให้อ้วน อ้วนขึ้น อ้วนขึ้นนะคะ อาหารการกินก็ไม่มีควานคนไหนที่จะอยากให้ช้างตัวเองอดนะคะ คือมีเท่าไหร่ก็หามาให้เท่านั้นเลยค่ะ แม่วงเดือนก็ผอมจริงนะคะ แล้วเขาก็ตัวสูงด้วยนะคะ แต่ตอนนี้อาหารการเรื่องการกินของเขาก็ยังคายอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้เลิกคายนะคะ แต่อาจจะคายลดลงเล็กน้อยนะคะ ไม่คายเยอะเหมือนแต่ก่อนนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่วงเดือนของเราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ควานของเราด้วยนะคะ ควานไม้นะคะ เป็นคนดูแลคุณแม่วงเดือนนะคะ ไม่เคยอดนะคะ เรื่องหญ้า เรื่องอ้อย เรื่องสับปะรดก็มีกินนะคะ ตอนนี้ก็มีอาหารเสริมเพิ่มมาให้แล้วค่ะนะคะ เขาก็ร่างกายเขาก็เริ่มแข็งแรงขึ้นค่ะ ตัดภาพมาตรงนี้อีกแล้วนะคะอีกเปลี่ยนมุมบ้างนะคะ
ได้วิดีโอยัง เนบนเนซัมเนี่ย
เรามาถ่ายด้านข้างนะคะนี่ มันเป็นทางชันนะคะ <laughs> เวลาเราจะขึ้นมันก็ลื่นค่ะ เวลาเราเดินลงมันก็ลื่นนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ควานไม้ก็ยังถ่ายงานอยู่นะคะ ถ่ายไม่เสร็จค่ะ กลางทุ่งนาเลยนะคะ เนี่ยบรรยากาศเย็นดีมากเลยนะคะ น่าเอาเสื่อเอาสาดเอา เรียกว่าอะไรอะ มาปิกนิกเนาะ มาทำกินเนี่ยกลางทุ่งอร่อยเลยนะคะนี่ <laughs> เดี๋ยวถ่ายเสร็จเราก็จะให้เขากินอยู่ตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ดูค่ะสระบัวสวยมากเลยนะคะเนี่ยไม่รู้สระใครนะคะ <laughs> แต่เขาไม่ว่าอะไรหรอกค่ะเพราะเรามากินหญ้าตรงนี้นะคะเนี่ย อู้หญ้าเขียวชอุ่มเขียวขจีเลยนะคะนี่กินอร่อยอร่อยมากเลยนะคะคุณแม่วงเดือนแล้วก็อ้วนเหลือนะคะ <laughs> เปลี่ยนมุมไปเปลี่ยน มุมมานะคะแม่ควานก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะหมู่บ้านหนองบัวของเรานะคะนู่นศาลาเอราวัณนะคะที่สูงที่สุดนะคะอยู่ทางนู้นนะคะ นี่ เขายังระแวงสุนัขอยู่นะคะเวลาสุนัขเดินผ่านทางนู้นเขาก็จะหันไปทางนู้นนะคะ นี่แหละค่ะ แต่เมื่อกี้แม่ควานก็ อยู่ทางมุมของน้าสอนนะคะของควานสอนค่ะ นี่หันหน้ามาแล้วค่ะเดินมาทางนี้แล้วนะคะ อุ้ย กินเยอะๆนะครับอ้วนอ้วนอ่ะอ้วนอ้วนมากเลยนะคะนี่บุญเหลือแม่วงเดือนกินเยอะๆนะคะ อร่อยไหมครับแซ่บบ่นี่ เห็นไหมคะหญ้าตรงนี้โอ้โห กินดีมากเลยนะคะเนี่ย หลังจากเราถ่ายเสร็จแล้วเราก็ยังปล่อยให้เขากินนะคะไม่ได้กลับง่ายหรอกค่ะ อันนี้ก็ช่วงเช้าเนาะกลับก็ประมาณสายๆค่ะประมาณ 10-11 โมงนะคะวันนี้ค่ะ บรรยากาศกลางทุ่งเลย อยากถ่ายตอนอ้วนนอนนะคะนอนกิ้งกับ ใบ ต้นหญ้าเนาะแต่ว่าเขาไม่นอนค่ะเราก็ไม่บังคับนะคะควานก็ไม่บังคับค่ะก็คือปล่อยเขาเป็นธรรมชาติอันนี้ไม่ได้ใส่โซ่นะคะ FC ตอนเดินมาเราเอาโซ่มาด้วยอยู่ค่ะแต่ว่าเวลาปล่อยให้เขาทำงานเงี้ย ทำงานอัดคลิปเงี้ยค่ะคือว่าจะปล่อยค่ะปล่อยเป็นอิสระค่ะอัดคลิปเสร็จแล้วก็ปล่อยค่ะปล่อยให้เขากินจนกว่าจะพาเขากลับบ้านก็ถึงจะขึ้นนะคะแล้วก็เอาโซ่ใส่คอกลับบ้านกันนะคะ นั่นนะคะอันนี้อธิบายนะคะ แม่ควานอาจจะพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างพูดวกไปวนมาบ้างหรือว่ายังไงก็ให้อภัยกันด้วยนะคะแม่ควานก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีที่สุดนะคะ ถ้ามีอันไหนสงสัยอยากจะสอบถามก็ติดต่อแม่ควานโดยตรงได้นะคะ ทิ้งเบอร์ให้แล้วก็มีเพจให้นะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องพายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดูอร่อยใหญ่เลยนะคะเนี่ย ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย